วันนี้อาจารย์มะเหมียวจะให้เราไปทำงานพิเศษอะไรกันแน่นะพี่ฝน
งานพิเศษอย่างนั้นเหรอ
งานพิเศษทำไมถึงให้ไปที่ร้านราเมงอะพี่เอก
อ๋อเข้าใจแล้วจะให้ไปส่งบะหมี่ไง
แต่ว่างานส่งบะหมี่เราเคยไปส่งมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็แบบว่าเป็นงานพิเศษทำได้ทุกวัน
งั้นลองไปถามดูดีกว่านี่อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะร้านมาใหม่
ร้านเดิมนั่นแหละแต่ว่าวงนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือพิซซ่า
ใช่แล้วนั่นคือพิซซ่าหน้าเปปเปอโรนี่ด้วยนะ
น่าอร่อยจังเลย
ใช่แล้วน่าอร่อยจังเลยหรือว่าอาจารย์มะเหมียวจะให้เรามาทำพิซซ่า
ก็ดีเหมือนกันนะพี่ฝนก็อยากกินพิซซ่า
แต่ว่าพี่เอกทำไม่เป็น
พี่ฝนพอจะทำได้อยู่
อาจารย์มะเหมียวครับ
เอามาแล้วเหรอมาเหมียว
คือว่าจะให้ผมมาทำอะไรกันเหรอครับวันนี้นะ
มานั่งกินข้าวด้วยกันก่อนดีไหมล่ะมาเหมียวอร่อยมากเลย
ก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีอยู่จานเดียวเนี่ย
เอาสั่งได้เลยสั่งได้เลยอยากจะให้มาช่วยชิมนิดนึงด้วยนะอันนี้เป็นเมนูมาใหม่ที่ฉันเพิ่งคิดค้นขึ้นมานี่คือพิซซ่า
มันขนมปังไม่ใช่เหรอครับนั่นน่ะ
นี่คือพิซซ่า อร่อย
อ๋อพิซซ่าก็พิซซ่าครับว่าแต่ว่าให้ผมทำอะไรกันหรอ
ฉันคิดเมนูมาใหม่แล้วที่สำคัญนะร้านขายบะหมี่ช่วงนี้นะขายไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็เลยคิดเมนูขายพิซซ่าเลย
งั้นให้ผมไปส่งพิซซ่าพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ไปส่งพิซซ่านี่แล้วที่สำคัญนะมีลูกค้าสั่งมาแล้ว
มีลูกค้าสั่งมาแล้วด้วย
ใช่มีลูกค้าสั่งมาแล้ว
งั้นเดี๋ยวเราต้องรีบไปส่งแล้วนะพี่ฝน
ไปส่งที่ไหนอ่ะ
นี่ไงตามใบรายการที่สั่งมาก่อนก็จะเป็นโอ้อยู่ใกล้ๆนี่เอง มาเร็วเข้าพี่ฝนขึ้นรถ
ขึ้นรถตั้งนานแล้ว
บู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  จับไว้นะเจ้าโบ้
มาแล้วเข้า
อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองจริงๆอาจารย์น้ำเหมียวเดินมาส่งก็ได้นี่นา
อ๋อนี่ไงจอร์จกับมานี่อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ววันนี้พี่เอกเอาพิซซ่ามาส่งจากร้านของอาจารย์มะเหมียวนะจอร์จกับมานี
พิซซ่ามาส่งแล้วกำลังหิวอยู่พอดีเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับนี่ครับเงินที่สั่งไว้นะครับ
โอ้จอร์จกับมานี่สั่งพิซซ่าร้านอาจารย์มะเหมียวงั้นเหรอจ๊ะ
ใช่แล้วเขาบอกว่าสั่งเป็นร้านเปิดใหม่เขาลดราคาครึ่งหนึ่งด้วยนะ
จริงเหรอ
นี่ครับ
โอ้ขอบใจมากเลยนะ
ดีจังเลยนะ ไปต่อกันดีกว่าพี่ฝน
ที่ไหนที่ไหนเขาสั่งอีกนะ
ตามใบรายการเอ๊ะสถานีตำรวจเหรอ
สถานีตำรวจอ๋อจะต้องเป็นคุณตำรวจแล้วก็หัวหน้าแน่นอนแหละ
เขาสั่งพิซซ่าไปที่สถานีตำรวจเหรอเนี่ย
นี่งอมาถึงแล้ว
พิซซ่ามาส่งแล้วครับ
พิซซ่ามาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพิซซ่าครับผม
มาแล้วค่ะพิซซ่ามาส่งอร่อยมากเลยนะคะร้อนๆกำลังดี
ใช่แล้วที่นี่สั่งต้อง2ถาดเลยเหรอครับเนี่ย
จ๋าฉันเป็นคนสั่งเองเพราะว่าตอนนี้หิวมากเลยนะคะ
แล้วหัวหน้าสั่งด้วยหรือเปล่าครับนั่นน่ะ
โอ้วันหน้าวันนี้เขาเลี้ยงนะจ๊ะฉันก็เลยสั่งมาสองถาด
อ๋อถ้าแบบนั้นนี่เลยครับพิซซ่าของคุณพี่นะครับ
ขอบใจมากเลยจะกินให้อร่อยนะ
ไปละเราไปกันต่อดีกว่า
มาแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
ทำไมเขาปักหมุดไว้ตรงกลางสี่แยกใครสั่งพิซซ่ากลางสี่แยกกันเนี่ย
ถ้าจะให้ถ่ายแล้วล่ะก็
ก็
นี่ไงพี่สาวแสนสวย
อ๋อ
หิวข้าวจนเมื่อยแล้วก็ปวดท้องไปหมดแล้วค่ะ
มาแล้วครับ
ใครมาเหรอคะ
พิซซ่าครับพิซซ่า
อ๋อพิซซ่านั่นเองขอบใจมากเลยนะ
เร็วเข้าทุกคนโบ้นายอย่าขยับมากท่านขับรถไม่ค่อยถนัดนะ
ไหนบอกว่าจะมาส่งตั้งแต่ตอนแรกนะ
มาแล้วครับ พิซซ่าครับ
รอตั้งนาน
นิดนึงนะครับพอดีมีวนตามรายการอยู่นะครับ
แต่ฉันสั่งไปตั้ง5 นาทีแล้วเนี่ย
อ้าว5 นาทีเองคนอื่นเขาสั่งก่อนนี่นะ
อ๋องั้นเหรอคะงั้นไหนล่ะคะพิซซ่าของฉัน
อ่ะนี่พิซซ่าพี่ฝนเอาพิซซ่าให้พี่สาวเขาไปสิ
อันนี้ค่ะพิซซ่าอยู่นี่ค่ะ
เอาแล้วนะครับทานให้อร่อยนะครับ
ขอบใจมากเลยพิซซ่ารสชาตินี้ฉันชอบมากรสมะเขือเทศกับสับปะรด
นี่คนต่อไปจะต้องเป็นท่านผอ.แน่นอน ใช่เลย
มาแล้วค่ะ
เดี๋ยว ออกกำลังกายอยู่ด้วยนะนั่นน่ะ เอาละ1 2 3 4ช่วงนี้ไขข้อไม่ค่อยดีต้องออกกำลังกายเยอะ
ออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็กินเยอะๆด้วยนะคะ
ๆนี่ครับพิซซ่าที่ท่านผอ.สั่งมาหน้าผักรวมมีด้วยเหรอเนี่ย
หน้าผักรวมมีอยู่แล้ว
อ๋อแล้วมีอันนี้ด้วยพี่ฝนผัก
พิซซ่ารสบรอกโคลี
ขมอบชีสก็มีด้วยเหรอเนี่ย
ใช่
ใช่แล้วล่ะฉันต้องดูแลสุขภาพกินผักเยอะๆจะได้แข็งแรง งั้นเดี๋ยวเราไปส่งต่อนะครับ
ขอบคุณที่สั่งพิซซ่าของเรานะคะ
เดี๋ยวก่อนนะคนถัดไปนี่พี่เอกว่าคุ้นๆอยู่นะ
ใครกันอย่างนั้นเหรอ
ทำไมเขาสั่งพิซซ่าโอ้โหนี่มีแต่เนื้อทั้งนั้นเลยอะ
เอาแล้วไปทางนี้ทำไมอ่ะ
ก็อยู่ทางเนี้ยอยู่ด้านหลังอะอยู่ตรง เอ๊ะ
อ๋อ ไฟไหม้
เกิดอะไรขึ้นน่ะนั่นห้องทดลองนี่นะ
มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
ต้องเป็นรองอาจารย์ใหญ่แน่เลยดูสิ
แย่แล้วครับแย่แล้วครับใครก็ได้ช่วยฉันดับไฟหน่อย
ทำไมรองอาจารย์ใหญ่ทำอะไรอะครับนั่นน่ะทดลองอะไรอีกเนี่ย
คือว่าฉัน ทดลองทางวิทยาศาสตร์ผิดพลาดนิดหน่อยแล้วไฟก็เลยไหม้น่ะนะ
รองอาจารย์ใหญ่ได้สั่งพิซซ่าไว้หรือเปล่าครับ
อ๋อฉันสั่งพิซซ่ามาขอบใจมากเลย
อ๋อนี่ครับสั่งมาต้อง3 กล่องกินคนเดียวหมดแล้วเนี่ย
เอาหมดแน่นอนเพราะฉันใช้สมองเยอะนะฉันจะต้องกินเยอะๆจะได้เพิ่มพละกำลัง
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวพอ ส่งพิซซ่าให้เรียบร้อยแล้วอะรองอาจารย์ใหญ่ก็ไปดับไฟข้างบนก่อนนะครับ
อ๋อจริงๆแล้วอ่ะนั่นนะคือไฟในการทดลองวิทยาศาสตร์
ปุ่มสำหรับดับไฟผมก็ทำไว้ให้แล้วที่ข้างห้องอะกดไปทีเดียวเดี๋ยวก็ดับไปแล้วนะครับ
อ๋อขอบใจมากเลยนะฉันจำได้แล้ว
ผมว่าน่าจะลืมจริงๆด้วยสินะเนี่ย
ขอบใจขอบใจ
คราวหลังผมไม่อยู่อย่าทดลองเองนะครับ
ฉันไม่รับปาก
อะ งั้นเราไปส่งของกันต่อดีกว่าพี่ฝน
ไปแล้วเข้าเรายังมีอีกหลายที่ที่จะต้องไปส่งนะ
อย่าลืมกดปุ่มดับไฟด้วยนะครับ
ขอบใจขอบใจฉันน่ะลืมไปแล้วนะเนี่ย
ท่าทางจะลืมจริงๆด้วยนะพี่ฝนนะ
มาเร็วเข้า
เอาละต่อไปต้องขึ้นไปบนภูเขาเอ๊ะเดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ
รถพี่เอกเป็นไรอ่ะ
รถไม่สบายหรือเปล่า
ไม่ใช่รถไม่สบายคือว่าเดี๋ยวช่วยดูรถให้หน่อยได้ไหมครับโอ้ยอะไรกันเนี่ย
อ๋อ เกิดอะไรขึ้นนะ
เกิดอะไรขึ้นนะ
อ๋อพี่ฝนไปก่อนนะ
ที่นี่นะเข้าไม่ได้นะเป็นที่ส่วนบุคคลห้ามเข้า
อ๋อ เกิดอะไรขึ้นนะ
เกิดอะไรขึ้นนะพี่เอกคิดว่าพวกนี้นี่ ไม่ค่อยดีเลยนะเนี่ย
ใจร้าย อ๋อใจร้าย
ใช่แล้วใจไม่ค่อยดี ทำไงกันดีพี่ฝน
มีที่อื่นที่จะต้องไปส่งอีกหรือเปล่า
เหลือแค่ที่เดียวแล้วอ่ะคุณยายข้างบนภูเขาเขาสั่งมานะ
งั้นเราก็รีบไปกันดีกว่า
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะรีบไปขยับรถมาอย่างรวดเร็วพี่ฝนตามมาเร็วๆนะ
ตกลงรถเป็นไรอ่ะ
รถมันดับอ่ะ
รถเสียเหรอ
น่าจะไม่เสียหรอกเดี๋ยวพี่เอกจะรีบสตาร์ทให้เร็วที่สุดแล้วก็รีบขับออกไปเลย
ได้เลย
พร้อมนะ
พร้อม
เอาแล้วนะ1 5 2 5 3 ไปกันเลย
ไปก่อนเลย
อย่านะอย่านะอย่าเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวแอบก่อน เอาละสตาร์ทได้แล้วพี่ฝนขึ้นมาเลย
สำเร็จไหม
ไปแล้ว
สำเร็จแล้วไปแล้วพวกเรา
ไปแล้วนะ ทำไมใจร้ายจังเลยเมื่อกี้เราแค่ขับผ่านมาเฉยๆเอง
ใช่
เอาละที่สุดท้ายบ้านคุณยายที่อยู่บนภูเขา เขาอยู่คนเดียวนี่นา
ป่านนี้คงจะหิวแย่แล้วล่ะ
พี่เอกเคยผ่านมาครั้งหนึ่งด้วยนะอ้าวฝนตกเฉยเลย
อ๋อ อยู่ดีๆฝนก็ตกเฉย
เร็วเข้าพี่ฝนเร็วเข้า
ฝนตกได้ไงกันน่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวจะต้องขึ้นไปบนนั้นน่ะ
อ๋อพี่ฝนรู้แล้วตอนนี้เป็นหน้าฝนไง
เรื่องหน้าฝนนะก็ใช่แต่อยู่ดีก็ตกลงมาเฉยเลยโอ้ยลื่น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 
ถนนลื่นด้วย
เดี๋ยวพี่เอกจะตั้งใจขับก่อนนะคุณยายเขาอยู่หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหช่วงนี้ฝนตกหนักชะมัดเลย
เอาทำไมมายืนตากฝนอยู่ตรงนั้นกันล่ะ
เอาไปยืนรอพิซซ่าหรือเปล่ารีบเอาไปให้เขาแล้ว
เออเร็วๆเข้าพี่ฝนเร็วเข้าเร็วเข้า
พิซซ่ามาแล้วค่ะ
นี่ครับพิซซ่าครับคุณยายครับ
พิซซ่ามาแล้วนะคะ
ขอโทษด้วยนะครับที่พวกเราเข้ามาช้านะครับ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกจ้าแต่ก็ขอบคุณมากเลยนะวันฝนตกแบบนี้ถ้าได้กินพิซซ่าอบใหม่ๆร้อนๆแล้วก็น่าจะดีนะจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็เอาพิซซ่าเข้าไปก่อนก็ได้ครับเนี่ย
ขอบใจมากจ้าฝนตกแบบนี้มานั่งพักผ่อนกันก่อนไหมล่ะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวผมยืนรอข้างหน้าก็ได้
มานั่งข้างในบ้านก็ได้นะ
ทำไมคุณยายเข้าไปหยิบตังค์นานจังเลย
อ๋อ ตกลงยังไงกันแน่น่ะ
เขาไปหยิบตังค์มาให้เราไง
เอาอย่างนั้นเหรอ
อ้าว คุณยายครับ พี่ฝนประตูล็อกอ่ะ
เอ้า
เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเปล่าลื่นล้มไหมอ่ะ
ไม่ได้ลื่นล้ม มันประตูมันไม่ได้ล็อกกลอนแต่ดันไม่เข้า
ประตูเปิดไม่ได้เหรอ
พี่เอกว่าไม่ใช่แล้วแหละ
ฮะทำไมอ่ะ
เขามีข่าวลือกันว่า
ว่า
บ้านหลังเนี้ยจริงๆแล้วเป็นบ้านที่มีผีอยู่
ฮะจริงเหรอ
หรือว่าคุณยายคนนั้นก็จะไม่ใช่คนแล้ว
ฮะไม่ใช่หรอกมั้ง
พี่เอกคิดว่าเราควรไปแล้วแหละตะโกนเรียกตั้งนานไม่มีใครออกมาเลย
ฮะ จริงเหรอแล้วเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
คืออะไรก็ไม่รู้แล้วพิซซ่าหายไปไหนแล้วเนี่ย
ฮะพิซซ่าคุณยายก็เอาไปกินแล้วไง
แต่คุณยายไม่อยู่ในบ้านนี่นะ
บ้านประตูล็อกเหรอ
ไม่ได้ประตูไม่ได้ล็อก
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs>